สวัสดีครับ พบกับเศรษฐภาคิณนะครับ ช่องเกษตรกรช่างคิดและช่างทำครับ กับเช้าวัน พุธนะครับ ที่ 2 กุมภาพันธ์ วันนี้จะพามาอัปเดต ตู้ฟักไข่ครับ ผมฟักไข่ ไก่ดำภูพาน2ครับ มันลุ้นกันนะครับ แต่ก็ออกลูกครับแต่ตัวนี้โดนจิกก้นนะครับเนี่ย ครับ ไก่ดำภูพาน2นะครับ ดูนะครับโอ้โหเพื่อนมันจิกตูดนะครับเนี่ย ต้องแยกแล้วครับโอ้โหพังหมดเนี่ย รอดหรือเปล่าไม่รู้นะตัวเนี้ย เนี่ย นะครับ ก็ต้องเอาตัวนี้แยกออกก่อน นะครับ นี่ก็ตายนะตัวนี้ก็ตายนะครับเนี่ย ดำคัน 11 ตัว ตัวนี้น่าจะไม่รอดนะครับโดนจิกตูด ต้องเอาออกนะครับมาแยก นะครับ ไก่ดำภูพาน นะครับ เทียบ11 ตัวตัวนั้นคงจะไม่รอดนะครับ จะย้ายมาอยู่กล่องเนี่ย เพราะมันจะจิกเพื่อน เจี๊ยบเลย เนื้อดำกระดูกดำครับ โอ้ตายแน่ๆตัวเนี้ย น่าสงสารมากเลย เพื่อนมันจิก ต้องย้ายก่อนละ อยู่คนเดียว โอ้ไส้มันจิกไส้มัน น่าสงสารแท้ ตัวนี้ก็ตาย ตายติดในเบ้าเลย อันนี้คงจะไม่ออกจะรอดูกันนะครับ โอ้ตายเลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่ผมจะเอาลงใหม่นะครับเนี่ย20กว่าฟอง ตัวนี้ก็ฟัก เดี๋ยวผมจะเก็บลงอีก ผมนับ27ฟอง เอาลงชุดใหม่นะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาลงอ่ะ จะลงฟักใหม่อันนี้ ส่วนอันเก่าก็ขยับมันหน่อย ต้องหาตัวกั้นไว้ ผม เมื่อช่วงฤดูหนาวเนี่ย แทบจะไม่ออกเลยนะครับไข่ผมเน่าไป 2-3 ชุดเนี่ย เพราะกล่องตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะบางนะครับกล่องที่เขาทำเองเนี่ย ใช้กล่องผ้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะช่วยมันแหละตัวเนี้ย เอาไข่ใส่ก่อน ไข่ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินมันจะตัดนะครับความจำมันยิ่งน้อยเดี๋ยวผมมาลงอีกนะครับ ผมจะพาไปดู สัตว์ใหม่ที่ผม เอาเลี้ยงใหม่ครับ นี่เป็นกระต่ายดำภูพานนะครับเนี่ย กินหัวอาหารอยู่ นะครับ เป็นกระต่ายดำภูพานนะครับ รอตัวเมียนะครับ อันนี้ตัวผู้ รอตัวเมียมานะครับแล้วจะผสม นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้ผมให้ฟักแบบธรรมชาตินะครับ เนี่ย ไก่ดำ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ นะครับ ภาคิณ เบสภาคิณ เกษตรกรช่างคิดและช่างทำนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะตัดเองครับ ถ้ามันยาวเกิน อันนี้ก็เป็นลูกไก่นะครับเนี่ย ไก่ดำเหมือนกัน โตแล้ว นะครับ ส่วนไอ้ตัวเล็กที่ย้ายมาจะใส่นี่ครับ ฟัก บอกอนุบาลต่อครับเนี่ย ใส่หลอดไฟให้มัน 10 ตัว มีตัวสวยๆนะครับเนี่ย สีขาว ไก่ดำภูพาน 2 ครับ ปิดไปครับ จะเอาไข่ใส่ต่อนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับผู้ติดตามมาตลอดนะครับ แล้วรอติดตามผลงานกระต่ายดำภูพานนะครับ อันนี้ผมเพิ่งจะเริ่มหัดเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมมาดูไก่ผมก่อน นะครับ นี่ก็ มันเกินไป คลิปจะยาวเกินไปนะครับ กลัวมันตัด <coughs> ในนี้มีไข่ ดำภูพาน 1 3 4 ฟองเองครับ มันไม่ค่อยจะให้ลูกผมเท่าไหร่ ผมเขียนว่า 1 นี่ครับเนี่ย ก็ต้องหาไม้มากั้นไว้ละ รอดูอีกสัก 2-3 วันนะครับ ถ้าไม่ออกผมคงจะไปให้เขาต้มกินเนี่ย น่าสงสารในตัวนี้แท้เนี่ย ครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวก่อนนะ ยาวมากเกินไป เดี๋ยวหา ว่าผมทรมานสัตว์อีกตัวนี้นะครับ ผมทำก่อน ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจ ไก่ดำภูพาน 2 นะครับ ทักมานะครับ สวัสดีครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับ